สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Paguma Lover อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดู 5 ข้อเสียของอีเห็นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. กัดและงับค่ะ
เรางับเพราะเรารักนุชนะ
จากประสบการณ์อีเห็นงับเพราะรู้สึกรักและเชื่อใจนะคะ แต่ถ้างับแรงไป แปลว่าโดนขัดใจค่ะ เรามาลองฟังเสียงกันดูค่ะ ว่าเวลางับจะเป็นยังไง 2 คือนอนทับค่ะ อีเห็นจะชอบมานอนทับบนคนค่ะ หรือนี่อาจแสดงความรักชนิดหนึ่งของน้องค่ะ คุณอาจจะต้องยอมรับและทนกับความเจ็บปวดของแขนขาชานะคะ 3 คือโดนเล็บข่วนค่ะ น้องจะชอบเล่นกับเราโดยการใช้เล็บและใช้ฟันนะคะ บางครั้งอาจจะโดนข่วนโดยที่น้องไม่ได้ตั้งใจค่ะ 4 คือทำลายข้าวของนะคะ อีเห็นเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นซุกซนนะคะ และบางครั้งน้องอาจจะทำลายข้าวของในห้องได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่น้องชอบกัดแทะ คนเลี้ยงก็ต้องทำใจค่ะ ถือซะว่าได้จิตรกรมารังสรรค์ผลงานในบ้านค่ะ 5 คือความซนเกินขีดจำกัดค่ะ ไม่ว่าที่สูงจะอยู่สูงขนาดไหนแต่ก็สามารถปีนป่ายได้ค่ะ ชาติที่แล้วอาจจะเป็นสไปเดอร์แมนค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ